แกะกล่องสุ่มมานะคะ จากร้านสหพระเครื่อง โห ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุ้ย แค่เห็นไหมอ่ะ ได้พี่ไข่มาองค์หนึ่ง เดี๋ยวนะ ว้าว ได้หลวงพ่อคูณรุ่นโคตรเศรษฐีมาหนึ่งองค์ อันนี้ใบอะไร พระนางพญา มี ไอ ดี ด้วย อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง ว้าย คุณพระ เห็นไหม เห็นอะไรกันไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ที่ร้านใส่อะไรมาผิดหรือเปล่า ทำไมเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้สำริด โอ้ย องค์นี้เก้าเก้าแล้วเก้าแล้วเหรอ ว้าว เฮ้ย ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้อ่ะ นี่เบี้ย เบี้ยแก้นะ อันนี้ โอ้โห ชอบมากเลย นี่กล่องอะไร นี่ใบอะไร เฮ้ย อย่าบอกนะว่าให้ พระสมเด็จวัดระฆัง มีใบมาด้วยอ่ะ ทุกคน มาดูกันดีกว่า ตื่นเต้นแล้วอ่ะ ตื่นเต้นแล้วจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ก็เปิดมือเดียวด้วย <laughs> เปิดยังไง ตรงนี้นะ จริงอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราต้องโทรถามแล้วล่ะ ว่าพระเครื่องใส่ผิดหรือเปล่า แต่คือแบบ องค์เดียวนี้ก็คุ้มสุดๆแล้วอะ แล้วได้องค์นี้มาอีกอะ คือโหพุทธคุณเยอะมาก เฮ้ย ขอบคุณสหพระเครื่องนะคะ สุดยอดอะ ยอม